สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดลูกชายนะครับ ครบ5 ขวบ ครับ เลยจะพากันไปปล่อยปลานะครับทำบุญด้วยกันปล่อยปลา ครับ
จะได้เค้กนะไปตรงไหน
นี่ครับไปกันครอบครัวเลยครับ ชื่ออะไรครับ รายงานตัวหน่อย บอกพ่อสิชื่ออะไรครับ
ชื่อณัฐวัฒน์เหรียญลุงครับชื่อเล่นชื่อนุกาครับ
หันมานี่สิครับลูกหันมานี่ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อณัฐวัฒน์เหรียญลุงครับชื่อเล่นชื่อนุกาครับ
ครับ วันนี้ต้นกล้าจะไปไหนครับ
ไปปล่อยปลา
ปล่อยปลาที่ไหนเอ่ย ที่จอมพระ
ที่จอมพระ
อ๋อวันนี้วันอะไร วันเกิดหนูบ่
วันเกิดหนู
ครบรอบอายุเท่าไหร่
5 ปี
เย้5 ปีแล้วนะ5 ปีทำไมตัวเล็กจังเลย
5 ปีมันโต พี่แล้วเนาะ
โอ้ หันไปกันเลย คุณแม่พาลูกชายแวะซื้อเค้กก่อน ครับ มาถึงร้านเค้กแล้วครับ หาร้านที่ขายปลาอยู่
ปิดว่าร้านขายปลา
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าก็ว่า มาสายแล้วครับ เดี๋ยว จะขับไปเรื่อยๆนะครับ หาดูที่ขายปลาก่อน นี่ครับเจอร้านปลาแล้วครับเดี๋ยวไปซื้อปลาก่อน เอาปลา2 กิโลครับ นึกว่าจะมาไม่ทันซะแล้วเดี๋ยวแม่ค้าเก็บของซะแล้ว ครับผม ครับได้มาแล้วครับปลาดุก2 กิโลเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยกัน สระหนองคู
แม่
เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน
โอ้ทำไมน้ำมันแห้งเร็วแท้
นี่มาถึงแล้วครับ
เพราะทำไมน้ำมันแห้งเร็วแท้
เพราะฝนมันไม่ตกเลย
ฝนมันไม่ตกลูกคนใช้น้ำทุกวันเลย
เริ่มงอแงแล้วเนี่ย ตรงนี้แต่
แม่หนูขอปล่อยปลา
แล้วให้น้องลงไปกับพ่อ
แม่หนูขอปล่อยปลา
ครับ
ให้แม่อยู่ไหน
แม่อยู่ข้างบน
ไหนต้นกล้าพร้อมยังลูก
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ใส่แมสด้วยนะลูกนะ
ลูกสาวแล้ว
มาถึงแล้วครับ สระหนองคู ครับ อยู่ที่ จอมพระนะครับ นี่เจ้าของวันคล้ายวันเกิดสวัสดีครับก่อน โอเคอันนี้ปลา อะไรลูกเฮ้ยมัน ไม่ปลาดุกลูกอย่าไปตบมันอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะ ทิ่มมือเอา ครับมาดูสระครับค่อนข้างที่จะ น้ำจะลดเยอะเลยครับ เพราะว่าฝนยังไม่ตกลงมาเลยครับ นี่ ลดเยอะเลย ไหนคนที่ทำอะไร คนที่ทำอะไรครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
พ่อ พ่อครับพ่อ
เฮ้ย
พ่อไปปล่อยปลากัน
ครับ รู้สึกว่าเจ้าของวันคล้ายวันเกิดวันนี้จะตื่นเต้นมากเลยครับเห็นปลา นี่ปลาดุกครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวเอาไปปล่อยกันเนาะ ตรงที่ฐานนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ทีนี้เราจะมาปล่อย
พ่อมันทำไมมันหลุดนะ
ตรงเรียนของพ่อของแม่ต่อไป
พ่อ พ่อทำไมมันหลุด
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อสาธุ สาธุ เอาไปใกล้ๆครับ เอายกถุงเลย ยกถุง ยกออกเลย
พ่อ
อ่ะจับเทเลย
ฮะ เต้เลยบอก
ค่อยๆเทลูกจับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้ว
นู่
นี่ลูกชายดีใจเลยครับ
โอ้
ดีใจจะได้ปล่อยปลา
my god
โอเคไปแล้ว
นู่ทำไมตัวนั้น พ่อทำไมตัวนั้นไม่ไป
กำลังไปครับกำลังไปแหมลูกชายดีใจมากเลยครับได้ปล่อยปลาแล้ว
โอ้
ไปแล้วไป ไป ไปแล้วบ๊ายบาย
พ่อทำไมตัวนั้นไม่มุดอ่ะ พ่อตัวนั้นทำไมตัวนั้นไม่มุด
ไม่เป็นไร บ๊ายบายลูก ครับ
หนูดีใจมาก
โอ้เก่งลูกเก่งจังเลยลูกดีใจไหม
ครับ
ดีใจ
มันไปหมดยัง
ไปหมดแล้วค่ะ
เก่งเก่ง ติ้งติ้ง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาครอบครัวได้มาปล่อยปลานะครับ
ตีหัวป้า
ปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นปลาดุกนะครับปล่อยปลา2 กิโลเนี่ยเจ้าของวันเกิดนะครับกำลังคล้ายวันเกิดวันนี้
ถือ
ครับ ปล่อยเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็คงต้องกลับบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ